สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่นุ้ยอยู่กับคำถามของน้องการพัทยานันท์อายุ 15 ค่ะ น้องก็ถามมาว่าการพัฒนาภาษาอังกฤษเนี่ยสำหรับการทำข้อสอบและการเขียนเนี่ยทำได้ยังไงบ้างคะหนึ่งในเทคนิคที่พี่นุ้ยอยากจะแนะนำนะคะ ก็คืออยากเก่งภาษาเราต้องกล้าสงสัยค่ะคำบางคำเนี่ยสะกดต่างกันนิดเดียวนะ แต่ก็เป็นเรื่องได้ค่ะ วันนี้เนี่ยจะขอยกเป็น 3 คู่ตัวท็อปเลยนะคะ ที่ออกข้อสอบบ่อยๆ ข้อสอบแบบ error check นะคะ หาข้อผิดก็ออก ข้อสอบแบบ cloze test เติมคำลงในช่องว่างก็มีออกด้วยนะ 3 คู่นี้นะคะ มาดูคู่แรกกันดีกว่า คู่แรกเนี่ยก็คือ relieve และ relief นะคะสองคำนี้เนี่ยไม่มีคำไหนสะกดผิดนะ แต่ relieve ที่เป็นกริยาเนี่ยจะแปลว่าบรรเทาค่ะ ตัวนี้นะคะลง ve เป็นกริยาค่ะ แต่ relief นะคะจะเป็นคำนามค่ะ แปลว่าการบรรเทาทุกข์นะคะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ Volunteers try to relieve the suffering of flood victims. อาสาสมัครพยายามบรรเทาความทุกข์ของผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ to นะคะจะบวกด้วยกริยาช่องที่ 1 ไม่ผันไม่เติม ses ค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ พี่นุ้ยจะขอใช้ relief นะคะที่เป็น ef ค่ะ ก็คือเป็นคำนามนะคะ Flood relief is ready for flood victims. การช่วยเหลือน้ำท่วมเนี่ยได้เตรียมพร้อมไว้แล้วสำหรับน้ำท่วมครั้งหน้าที่จะเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเกิดเตรียมไว้พร้อมแล้วเนี่ยก็ต้องขออุทานว่า what a relief นะคะ ก็คือแบบโล่งใจจริงเลย what a มันเป็นประโยคอุทานนะคะ ก็ต้องบวกด้วยนามค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะก็คือ Flood Relief Operation Center นะคะ ก็คือสปภค่ะ ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนั่นเอง คู่ต่อมานะคะก็คือ believe และ belief นะคะ คล้ายกับคู่ที่ผ่านมาค่ะ believe เป็นกริยานะคะ ลง ve เป็นกริยาค่ะ ส่วน belief ที่ลง ef นะคะ เป็นนามค่ะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ ขอใช้ believe ที่เป็นกริยาก่อนนะ I believe in love ก็คือฉันเชื่อในความรักค่ะ I believe I can fly. I believe I can touch the sky. ฉันเชื่อว่าฉันเนี่ยสามารถทำได้นะคะ ความหมายเนี่ยก็จะเหมือนกับที่จัสตินบีเบอร์เขาบอกว่า never say never ก็คืออย่าพูดว่าไม่ นั่นก็คือมันไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะคะ ส่วนเจ้า belief ที่ลงด้วย ef นะคะ อันนี้เนี่ยมันเป็นคำนามก็คือความเชื่อชีวิตเนี่ยมันต้องเดินตามหาความฝันนะคะ I have a strong belief in my dreams ก็คือฉันเนี่ยมีความเชื่ออย่างแรงกล้าในความฝันของฉันค่ะ There are many beliefs in Thai society. มีหลายความเชื่อในสังคมไทยนะคะ สังเกตว่า belief เวลาที่เป็นความเชื่อหลาย ๆ ความเชื่อเนี่ย เราสามารถที่จะเติม s ได้เลยนะคะ เป็นรูปพหูพจน์ได้เลย โดยไม่ต้องเปลี่ยน f เป็น v อีกแล้วค่ะ มาถึงคู่สุดท้ายของเราแล้วก็คือ advise และ advice นะคะ Advise ที่ลง se ค่ะ มันเป็นกริยานะ แต่ถ้าเกิด advice ce เนี่ยมันเป็นคำนามค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ ขอใช้ที่เป็นกริยาก่อนนะ พี่นุ้ย always advises ลุงลัง to brush his teeth ก็คือพี่นุ้ยเนี่ยแนะนำให้ลุงลังแปรงฟันอยู่บ่อยๆ Thanks for your advice ก็คือว่าขอขอบคุณในคำแนะนำของคุณนะคะ อันนี้ใช้ advice ce นะคะ แปลว่าคำแนะนำเป็นคำนามแล้วนะคะ If you want some useful advice, keep watching English Breakfast. ถ้าเกิดว่าอยากจะได้คำแนะนำดีๆนะคะ ก็ต้องดูรายการเรา English Breakfast เนี่ยแหละ เพราะว่าดู English Breakfast ทุกอาทิตย์ได้ knowledge tips advice ไม่เสียหลาย จึง realize know perceive keep in mind สอบสบายดูไทย PBS กัน knowledge tips advice เราใช้เป็นคำนามทั้งหมดหมายถึงความรู้ และก็คำแนะนำนะคะ ส่วน realize know perceive และ keep in mind อันนี้นะคะเป็นกริยาแปลว่ารู้เข้าใจจดจำค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เจ้าของคำถามของเราก็คือน้องกันพัทยานันท์ค่ะ รับนี่ไปเลยหนังสือ Just Ask พี่นุ้ยนะคะ ทีมงานจัดส่งให้ถึงบ้านแน่นอนค่ะ และถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีคำถามภาษาอังกฤษดีๆนะคะ สามารถส่งมาหาพี่นุ้ยได้ค่ะที่นี่ englishbreakfast@thaipbs.or.th นะคะ หรือว่าถ้าอยากจะเป็นเพื่อนกันก็ต้องผ่านทาง Facebook นะ www.facebook.com/ebgang ค่ะ มีคำถามภาษาอังกฤษนึกถึงพี่นุ้ยที่นี่นะ English Breakfast ค่ะ บ๊ายบาย